มิงมิงมาแล้วจ้า แม่แม่นี่เราก็เดินมาไกลแล้วนะ
ใช่พี่หมิงแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ตอนนี้เข้ามาในสวนไดโนเสาร์เลย พี่หมิงเห็นไหมเนี่ยไดโนเสาร์โอ้โหดูสิพี่หมิงทำไมตัวเนี้ย ดูสายตาเขาอะพี่หมิงดู เฮ้ย พี่หมิงว่าเขามองใคร ฮะ
ม่วงเนี่ย
เฮ้ยเอ๊ะพี่หมิงลองเอาหมิงหมิงลองเอามือเข้าไปในปากเขาได้ไหม
ไม่ได
เฮ้ยเขาจะกัดไม่ได้หรอเขาจะกัดหรอเฮ้ยพี่หมิงเดี๋ยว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 ได้ยินเหมือนกันกับแม่ไหม
้
แม่ได้ยิน แม่ได้ยินเหมือนเสียงอะไร
ตุ๊กแก
เสียงตุ๊กแก บ้าไปแล้วไม่ใช่ แม่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ พี่หมิงเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ เราก็อยู่ในสวนไดโนเสาร์หมิงหมิงเห็นหรือเปล่า ดูสิอันนี้ก็เป็นซากฟอสซิลของเขาอะ แต่ทีนี้ จะให้แม่เดินเข้าไปคนเดียวมันก็ชักจะยังไงอยู่แม่ว่าหมิงหมิงอะเดินนำทางได้ไหมไปลองเดินนำทางหน่อยเร็วๆเร็วๆแม่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์อะจากข้างในอะหมิงหมิงไปเร็วๆเร็วๆเฮ้ยอะไรอะพี่หมิงเป็นอะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรไหนไหนชี้ให้ดูหน่อยอยู่ตรงไหนตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอไป
ลองเดินเข้าไปให้หญิงตามลงมาสิไดโนเสาร์ตัวเล็กอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่หมิงถ้างั้นนำไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆไหน ตรงนี้เหรอ
มัน
ไม่เห็นมีเลย
อยู่นี่
ไหนโอ๊ยเฮ้ยจริงๆด้วยพี่หมิง เฮ้ยอันนี้มันลูกไดโนเสาร์นี่นา ตั้งสามตัวพี่หมิง ไม่น่าล่ะแม่ได้ยินเสียงเขาอะ
มันมอง
เนาะพี่หมิงเนาะเอ้า อันนี้อะไรหมิงหมิงบอกว่าตัวนี้มองมันก็ต้องมองอยู่แล้วอะดูสิแต่ดูสายตาเขาสิพี่หมิง เฮ้ยสายตาเขาดุมากแน่นอนเลยอะ พี่หมิงไปถ้างั้นน่ะเราอะเดินเข้าไปข้างในป่ากันดีกว่า
ไปดูนอนเสาร์ตรงนั้นกัน
ไหนพี่หมิง อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอมันมีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอ่ะกินพืชกับกินเนื้อใช่ไหมอันนี้หาง
อันนี้เอาเอาหัวโขกได้เลย
เอาหัวโป๊กได้เลยเหรอถ้างั้นอ่ะพี่หมิงพี่หมิงตามไป นี่ทำไมแถวนี้อากาศมันร่มรื่นจังเลยอ่ะพี่หมิงดูสิไดโนเสาร์สองตัวเนี้ยจะคุยกันหรือเปล่าเนี่ย
แม่ ไม่มันมันสูญพันธุ์ไปแล้ว
มันสูญพันธุ์ไปแล้วใช่ไหม
แล้วมันก็เหลือแต่หนัง
หรอ จริงดิแต่ตอนนี้ดูสิพี่หมิงดูสายตาเขามองเราสิดูสิน่ากลัวมากเลยเนาะ
นี่นี่
แต่ว่าสายพันธุ์นี้พี่หมิงเขาก็ไม่ดุนะใช่ไหม ไหนไปดูสิ
อันนี้กินพืชอันนี้
อันนี้กินพืชส่วนตัวนี้ล่ะลูก
ไม่กิน
ตัวนี้ไม่กินตัวนี้ไม่กินอะไรฮะ
เอาหัวโขกเอาหัวโขก
เอาหัวโขกอย่างเดียวเลยเหรอนี่ใช่เหรอแต่พี่หมิงดูสิ ดูหัวเขาอะดูสิเหมือนมีอะไรมาครอบไว้บนหัวเขาเลยเนาะใช่ไหม
ค่ะเขาเขาต้องสู้กับไดโนเสาร์อ่ะ
ไป อ๋อเขาต้องใช้ตรงนั้นสู้กับไดโนเสาร์เหรอลูกเฮ้ยพี่หมิงดูฟันเขาดูฟันเขา โอ้ยฟันตัวนี้เยอะแยะเลยอ่ะ
แม่
สงสัยตัวนี้ไหน
มันมอง
อืมตัวนี้ก็มองเหรอเฮ้ยดูสิ
หาเรื่องค่ะ
ดูหาเรื่องเหรอพี่หมิงว่าไดโนเสาร์เนี้ยกำลังมองหาเรื่องเลยแต่อันเนี้ยพี่หมิงว่าแต่ว่า
อันนี้คือฟันเกือบ
เฮ้ยไหน
หนึ่งร้อยซี่
อุ้ยมีฟันเกือบหนึ่งร้อยซี่เลยเหรอไหนดูสิ โอ้ยเยอะจริงๆเลยไม่ถึงร้อยซี่หรอกแม่ว่าแต่ตอนนี้พี่หมิงแม่ก็ได้ยินเสียงไดโนเสาร์อ่ะร้องอีกแล้วนะหรือว่าเขาจะร้อง
เป็นลูกไดโนเสาร์
ใช่หรือว่าเขาจะร้องให้เราช่วย ฮะ ใช่ไหมพี่หมิงถ้างั้นน่ะเราก็ไปช่วยลูกไดโนเสาร์กันดีกว่าปะหมิงหมิงเห็นลูกไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนไหนอ่าไหนตามไปดูสิ โอ้ โอ้ยลูกไดโนเสาร์เยอะแยะเลยอ่ะพี่หมิงเขามาทำอะไรตรงนี้หรือว่าเขาจะหลงทาง
ตัวนั้น
หึตรงนั้นเหรอลูกเขาเหรอใช่หรือเปล่า ลูกตัวนี้เหรอ ใช่ไหม อ๋อ พี่หมิงจริงด้วยอันนี้เป็นลูกเขานี่นา เอาตอนนี้หมิงหมิงมาช่วยแล้วนะหมิงหมิงเอาลูกมาส่งคืนแล้วนะ ใช่ไหมและอีกสองตัวเนี่ยเราก็ต้องเอาไปคืนแม่เขา
เราต้อง เราต้องหาม
เราต้องไป ใช่เราต้องไปหาดูซิว่าอันไหนอ่ะ
นี่เราต้องหิ้วแบบนี้
ไหน เราต้องหิ้วแบบนี้ถ้างั้นก็เอาไดโนลูกไดโนเสาร์เนี่ย
หามแปลว่า
ไปคืนเขาเร็ว
หามแปลว่าหิ้ว
ๆอ๋อโอเคไปถ้างั้นน่ะหมิงหมิงเอาไปคืน
แต่มันจะกัดหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะกัดใช่ไหมไปถ้างั้นน่ะไหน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 ตัวไหนตัวไหน ไปดูซิ
ตัวแรปเตอร์
อ๋อ raptor เหรอลูก raptor
เพราะว่าดูมือสิ
ดูมืออ๋อเหมือนกันเลยอ๋อโอเค ถ้างั้นน่ะ ก็ไปส่งเขาเลยนะลูกนะเขาก็จะได้ไปหาแม่เขา ไหนตัวนี้ใช่ไหมตัวที่หมิงหมิงบอกว่าน่ากลัวมากเลย
ฟันฟันเขาบอกว่าหลุด
อุ้ยฟันเขาหลุดนะพี่หมิงสงสัยอะไดโนเสาร์ตัวนี้เขาไม่แปรงฟันแน่นอนเลยอะ
เอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้เหรอทำไมนี่เอามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
กลัว
กลัวใช่ไหม โอเคนี่นะเธอมาคืนแล้วแต่ตอน
อย่าด่ากันนะ
อย่าด่ากันนะ แต่ตอนนี้มีมิงต้องไปดูอะไรทีนี้ เอ้าเราส่งครบหมดแล้วเหรอลูก ถ้างั้นน่ะ อยู่ตรงนู้นดีกว่า ดูว่าเขาจะทำยังไง ว่าเขายังจะร้องอยู่หรือเปล่าโอเคไหมหรือไม่ เราก็ถอยออกมาห่างๆมา อุ้ยพี่หมิง มาเร็วมาเร็วมาเร็วฮะ ตอนนี้แม่ว่าเราอ่ะก็เอาลูกไดโนเสาร์มาคืนเรียบร้อยแล้ว คงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วมั้ง ของสายพันธุ์อะไรนะ
ตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ดตุ๊ดไม่มีหรอก ไหนไปดูสิลูก อันนี้สงสัยจะเป็นเจ้าทีเร็กไหม เป็น
โอ้ฟันแหลมมาก
ฟันแหลม
แม่ดูนี่สีเลือดออกเลย
ไหนเลือดเลือดเลือดออกเลย โอ้ดูสิ เขาคงจะตัวใหญ่มากเลยอ่ะ พี่หมิงดูสิ โอ้อันนี้เป็นซากฟอสซิลของเจ้าเจ้าทีเร็กใช่ไหมลูก
โอ้ยไม่ยอมตัดเล็บเลย
โอ้ยดูสิเขาไม่ยอมตัดเล็บเลย ดูเล็บเท้าด้วยพี่หมิง เล็บเท้าเขาก็ไม่ยอมตัดนะ
ใส่สงสัยไม่มีอะไรกินแล้วทีนี้ก็ผอมแล้วทีนี้ก็เหลือแต่กระดูกแล้วทีนี้ภูเขาไฟก็ระเบิดแล้วทีนี้แล้วทีนี้เขาวิ่งหนีไม่ทันนะเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้
เฮ้ย
อันนี้ได้แค่นี้
โอ้เขาวิ่งหนีไม่ทันเขาโดนภูเขาไฟเขาโดนลาวาของภูเขาไฟเหรอลูกเขาก็เลยตุยเหรอ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าเขาเหลือแต่กระดูก
อ๋อ ก็เพราะว่าเขาเหลือแต่กระดูก แล้วทีเนี้ยข้างในเหรอลูกทำไมเขาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ อุดมสมบูรณ์อยู่
แต่เป็นตุ๊กตา
ฮะ
ก็ตา
แต่เป็นตุ๊กตาเหรอ อ๋อ
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะบุยบุย